และให้มาจับตาดูนะครม.ชุดใหม่
นะครับ ครับ
ไร้ซึ่ง รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ตอนนี้
อืม
แล้วก็ตอนนี้นะเขาจะใช้โมเดลที่บอกว่า ไปดูท่าทีพีระพันธุ์กับเอกนัฏ
ครับ
นะว่าจะตัดสินใจอย่างไร
คือเขาประเมินอย่างนี้ครับว่าถ้าเผื่อสองคนนี้ถูกปรับออกหรืออย่างน้อยคุณพีระพันธุ์ถูกปรับออกคนหนึ่งเนี่ยเขาจะถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลเลย
ครับ ไปเป็นฝ่ายค้าน
ใช่ครับ
ก็แน่นอนไม่มีชื่อเขา
ทีนี้เขาบอกว่าพอถอนตัวแล้วเนี่ยจะไม่สามารถส่งสสหรือแกนนำพรรคไปเป็นรัฐมนตรีได้ไง
ชัวร์เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเอา โมเดลก้าวทำเนี่ย
ครับ
คือโมเดลที่ไม่เอาสมาชิกของพลังประชารัฐ
ครับ อืม
มาเป็น
ครับ
รัฐมนตรีนะเพราะฉะนั้นคุณอรรถกรเลยไม่ได้เป็น
ครับ ใช่ครับ
เลยต้องเอาพ่อมาแทน
อ่า
พอพ่อมาแทนเนี่ยนะครับปรากฏว่าคุณอรรถกรเวลาโหวตก็โหวตให้กล้าทำ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแสดงว่าการเมืองนี้อ่านเกมมาล่วงหน้าแล้วฉะนั้นเขาไม่สนใจ
โอ้ย เพราะฉะนั้นที่บอกนั่นเขาไม่สนใจหรอกพอโหวตปั๊บคุณไม่พอใจคุณก็ขับเขาสิ
ครับ เออ
เขาก็ท้าให้ขับเพราะมันมีช่องว่างของรัฐธรรมนูญอยู่นะ
ครับ ครับ แล้วทีนี้เป็นไปได้ไหมครับที่จะไม่ขับอยู่ไปเรื่อยๆ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆเขาขังไว้เขาก็ไม่ว่าอะไรไม่เดือดร้อน
เขาก็ไม่ว่าอะไร <laughs> ครับ
ก็ไม่ได้เป็น
อืม
แต่คุณสุชาติชมกลิ่น ถ้าไม่ขับเขาเขาจะลาออก
อืม
เลยบอกว่าคุณทิพนันมาแทนไง
ครับ
พอเป็นปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ครับ
พอลาออกปั๊บเนี่ยสสที่อยู่ด้วย
อืม
ยังอยู่รวมไทยสร้างชาติแต่ไปหนุนทางนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ทีนี้มันก็จะมีเกมต่อไปอีกอย่างเช่นว่าถ้าเผื่อยังยื้ออยู่อย่างนี้ต่อไปเนี่ยปีหน้ามีประชุมใหญ่พรรคก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารเปลี่ยนแปลงหัวหน้าหรือเปล่า
ครับ ถูก
มันก็เป็นเกมต่อไปที่เขาจะเล่น
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะนำพรรคไปเป็นฝ่ายค้าน
นะครับ อืม
ปัญหาก็คือว่า พรรคที่ไปเป็นฝ่ายค้านกี่คน
อืม
เพราะตอนนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยอยู่กับปีกที่จะอยู่รัฐบาลเนี่ย 25รวมไทยสร้างชาติมี4คนนะ
ครับ 36
36แปลว่า11จะอยู่ตรงนั้น11หรือ 12เนี่ยนะ
ครับ ครับ
จะอยู่ตรงนั้นแต่ทันทีที่วันไหนนะฮะ
ครับ
ไปเป็นฝ่ายค้านจริงเนี่ยด้วยอำนาจรัฐไม่มีเนี่ยพี่ก๊อฟคิดว่าจะเหลือถึง11
ครับ
12ไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
เหมือนอย่างพลังประชารัฐตอนนี้ผมว่าเหลือหลักหน่วยแล้วนะ <laughs> ชื่อยังอยู่ก็จริง
ชื่อยังอยู่ก็จริงแต่เวลาโหวตจำเป็นนี่เขามาโหวตให้หมดเลย
ครับอืม ครับ
นะ
อืม
แล้วก็ต้องบอกนะอำนาจรัฐเนี่ยคือการเป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันบันดาลได้ทุกสิ่งงบประมาณสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพอคุณพีระพันธุ์กับคุณขิงเนี่ยนำทัพไปเป็นฝ่ายค้านลูกน้องตามไปหมดไหม
ครับ ไม่หมด
ไม่หมดนะ
แล้วก็ต้องไม่ลืมว่า ปรับครม.เที่ยวนี้เนี่ยเหลืออายุรัฐบาลอีกแค่2
ครับ
ปีจะเลือกตั้งแล้วถูกไหมฮะ
เราไปดูนะประวัติศาสตร์ของพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
ที่เพื่อไทยเขี่ยพ้นรัฐบาลนะครับ
ครับ
27 สิงหาคมเนี่ยมติกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเห็นชอบตามที่สสเสนอไม่เอาพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
เข้าร่วมรัฐบาลนะครับ
เหตุผลคือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้ร่วมโหวตตั้งแต่รัฐบาล
แล้วก็ ครับเศรษฐา
คุณเศรษฐาเลยนะครับ
แต่สุดท้ายก็เอากล้าทำแล้วยกเก้าอี้ให้เพิ่มนะ
ใช่
ยกเก้าอี้ให้แบบว่าเป็น3เก้าอี้แต่อยู่กระทรวงเดียวกัน
ครับ
คราวนี้โมเดล ของพรรคโอกาสใหม่แล้วกัน
ครับ
โอกาสใหม่ไม่เรียกว่ารวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติครับ
โอกาสใหม่ที่มีอาจจะมีคนของรวมไทยสร้างชาติมาสนับสนุนสสนะ
ครับ
24 25 ที่นั่งเนี่ย
ครับ
จะเหลือ3เก้าอี้
อืม
ไม่ใช่ 4เพราะฉะนั้น3เก้าอี้เก้าอี้หนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นตัวแทนลุงตู่ชัดเจน
ใช่ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมอันนั้นไม่แตะ
ครับ อืม
แต่จะไปเปลี่ยน2เก้าอี้
ครับ
ก็คือเก้าอี้ของรัฐมนตรีพลังงานและรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ครับ
ยกเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ให้เพื่อไทยเลยโควต้าเนี้ยจะอยู่พาณิชย์หรือไปอยู่ที่ไหนให้เพื่อไทยบริหาร
อืม ครับ ครับอืม
แปลว่าเพื่อไทยได้เพิ่มนะ
ครับครับก็สมประโยชน์กันทุกอย่าง
ดีไหม สมประโยชน์
ครับอืม
นั่นแหละครับ
ครับ
ก็ถึงบอกว่า แต่คุณต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ที่ตอนนี้ต้องบอกว่านายกเองก็ชั่งจิตชั่งใจว่าจะเอาคุณพีระพันธุ์ต่อไหมเพราะคุณพีระพันธุ์คดีเยอะนะ
ครับ อืม ครับ
คดีเยอะที่จะถ้าเอาไปเนี่ยนายกอาจจะโดนจะขัดจริยธรรมอีกมีคดีอะไรบ้างฮะ
ครับตอนนี้นะครับก็คือมีเรื่องแจกถุงยังชีพอันนี้ที่ว่าปปชเรียกแล้วยังไม่ได้ไปเนี่ยนะครับแล้วก็มาถกเถียงกันว่าเรียกหรือไม่เรียกเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องของหุ้นนะที่ยังคงไว้ซึ่งหุ้นนะครับแล้วก็เรื่องที่ไปแก้ไขข้อบังคับพรรคก็มีคนเตรียมจะไปร้องอยู่
ครับ ใช่แต่ตอนนี้คุณพีระพันธุ์ก็ทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
นะครับ ครับ
นะไปยังปปช.ทุกคน
ครับอืม
เรื่องคดีถุงยังชีพนะ
ครับ
บอกว่าอนุกรรมการปปช.
ครับ
ที่มีกรรมการปปช.2 คนเนี่ยไม่ให้ความเป็นธรรมเลย
ครับบอกว่าไม่เคยเรียกไปชี้แจงก็ตอนนี้เขาเรียกไปชี้แจงอยู่
เขาเรียกตั้งแต่ตอนที่15 ตัวเองก็ไปลาวเขาเรียก30ตัวเองก็ไปจีนตอนนี้เห็นบอกว่านัดใหม่วันที่
ครับ นะครับ ไปจีนครับ ครับ
4วันที่4ก็นัดแล้ว
นัดไปแล้ว
ไม่รู้ไปไหม
ไม่น่าจะไม่ได้ไปนะไม่มี
ก็ร้องขอความเป็นธรรมไง
ครับครับ
เลยไม่ไป
ครับ
ขณะที่คุณสนธิยาชื่อสนธิยานสวัสดีนะก็ยื่นต่อใช่ไหม
สวัสดี ครับ ใช่ฮะให้ไต่สวนคุณพีระพันธุ์กรณีถือครองหุ้น4บริษัทแล้วก็ย้อนไปเรื่องที่ไปสมัครเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วลาออกย้อนหลังตอนนั้นยัง
ว่าขาดคุณสมบัติ
ครับตอนนั้นยังเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอยู่ครับ
ครับก็บอกว่ารวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ฟันธงได้เลย
อืม
ครั้งหน้าปรับครม.เที่ยวนี้ ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ครับ
ไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ว่า สมาชิกอาจจะร่วมรัฐบาล
อืม นะฮะ
นะฮะต้องดู
ด้วยมารยาทนะต้องกราบขอโทษผู้บริหารพรรครวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่มีมารยาทแต่ทางการเมืองถ้าผมไม่ชัดเจนไม่พูดมันก็กลายว่าผมเป็นคนหล่อแหลไม่ได้ผมก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีโฟกัสไปที่ทางการเมืองกลุ่มของพรรคโอกาสใหม่เพราะว่าผมถือว่าเป็นพรรคที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็เราเป็นสสซึ่งอาจจะเป็นสสบ้านนอกนะอาจจะเป็นสสติดสสบ้านนอกทั้งนั้นเลยสสต่างจังหวัดอะแต่วันนี้เราไม่รู้เราจะคุยกับใครอะเราคุยกับการบริหารพรรค9ท่านเขาไม่เป็นผู้แทนเขาไม่ได้เป็นสส แล้วเขาจะรู้ปัญหาสสป่ะล่ะมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมผมไม่ได้มีอะไรกับท่านผมให้ความเคารพท่านหัวหน้าแต่ แต่ทางการเมืองเนี่ย มันมีทั้งคนออกคนเข้าอะฮะ
ค่ะ
ผมสมมติผมออกกลุ่มผมออกมันก็มีกลุ่มใหม่เข้าถูกไหมไม่เรื่องปกติอะครับคนที่อุดมการณ์การเมืองบางคนชอบอย่างนั้นบางคนไม่ชอบแบบนี้ผมเองอาจจะไม่ชอบในโครงสร้างมากกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมเห็นด้วยกับท่านสุชาติครับว่าท่านสุชาติเนี่ยอยากไปร่วมงานพรรคใหม่ให้เร็วที่สุดเนี่ยผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดได้เร็วที่สุดนะครับคือลาออกจากสมาชิกพรรคเลยครับ พอเราออกเสร็จปุ๊บนะท่านไม่ต้องกังวลนะครับบัญชีรายชื่อตัวอันดับถัดไปก็จะเลื่อนขึ้นมาทำที่แทนท่านทันทีเลยนะครับในการเป็นสส
โอ้ย ก็พ้นสภาพสิคะ
มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะเซ
ครับ
เขาก็มีเกมของเขาคือกรณีที่บอกว่าสสเนี่ย ที่ผมบอกใช้โมเดลกล้าทำเนี่ย
ครับ
มันจะเห็นชัดว่า ตอนกล้าทำเนี่ยเขารอจนขับใช่ไหม
ใช่ครับรอจนขับ
เพราะว่าเวลาโหวตเนี่ยโหวตในสภาเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ของสสนะครับ
เป็นเอกสิทธิ์ ครับ
ก็คุณขิงฮะเอกนัฏพร้อมพันธ์เชื่อว่าไม่ละซ้ำ
ครับ ไม่จะสามครับบอกว่าไปกินข้าวกันเฉยๆ
โอ้
ก่อนหน้านี้มีการปฏิเสธมากันมาหมดแล้วเรื่องการย้ายพรรคนะครับแล้วก็บอกว่าได้ไปคุยกับทุกคนแล้วบอกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้มีตามที่เป็นข่าวเลยนะครับไปกินข้าวกันปกติ
ก็แต่ว่าคน พี่ก๊อฟคนเชื่อคุณเอกนัฏไหมอย่างเงี้ย
ดูถ้าคอการเมืองนี่ดูจะเชื่อยาก
<laughs> นะครับก็เห็นภาพเห็นอะไรกันรู้อยู่แล้ว
นะฮะ ครับ
นะคุณปุ้ยพิมพิธาก็ไป
ครับ
ก็รู้
ครับ
นะครับเป็นยังไงเขาก็ไม่พอใจนะตอนที่ถูกปรับออกจากรัฐมนตรีใช่ไหม